คุณแม่หนาหนักเพียงพสุธา คุณบิดร ดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างศิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู่สาคร โคลงโลกนิติ ทุกลมหายใจของเราเพื่อใคร เด็กน้อยคนหนึ่งอยากได้ของเล่นมาก จึงไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่จึงถามเด็กน้อยว่า ร้องไห้ทำไม เด็กน้อยตอบว่า ผมอยากได้ของเล่น แต่ไม่มีเงินซื้อ ต้นไม้ใหญ่จึงบอกกับเด็กน้อยว่า หนูจงตัดกิ่งไม้ของเราจะไปจำนวนหนึ่ง แล้วนำไปขาย ได้เงินมา หนูก็นำไปซื้อของเล่นที่อยากได้ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ซื้อขนมกิน เด็กน้อยเปลี่ยนสีหน้าจากเศร้าโศก เป็นดีใจทันที แล้วทำตามที่ต้นไม้ใหญ่บอก เวลาผ่านไป เด็กน้อยก็โตขึ้นเป็นหนุ่ม อยากจะแต่งงาน แต่ขาดเงินค่าสินสอดทองมั่น และค่าจัดงาน จึงไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม เล่าความรู้สึกของตน เมื่อต้นไม้ใหญ่ได้ฟังจึงบอกหนุ่มน้อยว่า จงเก็บผลไม้ทั้งหมดที่มีอยู่ในต้นไม้ใหญ่ไปขาย ให้เพียงพอกับค่าสินสอดและค่าจัดงาน เงินที่เหลือให้เก็บไว้ใช้ในครอบครัวใหม่นะ หนุ่มน้อยดีใจ รีบทำตามที่ต้นไม้ใหญ่แนะนำเมื่อหนุ่มน้อยโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น อยากทำการค้าขาย แต่ขาดเงินลงทุน จึงไปที่ต้นไม้ใหญ่และขอต้นไม้ใหญ่ช่วย ต้นไม้ใหญ่บอกว่า จงตัดต้นไม้ ต้นนี้ไปได้เลย นำไปขาย น่าจะได้เงินลงทำทุน มากเพียงพอชายหนุ่มขอบคุณและรีบทำตามคำแนะนำของต้นไม้ใหญ่ ไม่นานต่อมาชายหนุ่มก็กลับมาด้วยใบหน้าที่โศกเศร้า ท้อแท้นั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ซึ่งขณะนี้ต้นไม้ใหญ่เหลือแค่ตอไม้ใหญ่ แล้วชายหนุ่มก็บอกกับตอไม้ใหญ่ว่า ธุรกิจที่ทำอยู่ล้มละลาย ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตอไม้ใหญ่ได้ฟังดังนั้น ก็พูดปลอบใจชายหนุ่ม แล้วชักชวนชายหนุ่ม ด้วยคำพูดที่อบอุ่นว่า มานั่งพักผ่อนบนตอไม้ ให้สบายใจก่อน แล้วค่อยๆคิดหาทางแก้ไขต่อไปนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองขอบคุณคุณจริยา งามมิตรสมบัติจากนิทานเรื่องนี้นะครับ หากต้นไม้ใหญ่เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่ของเราในวัยเด็ก ท่านก็จะคอยดูแลเรา อยากได้อะไรก็ร้องขอท่านก็หามาให้ โตขึ้นก็ได้รับการศึกษาที่ดี และผมเชื่อว่าที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านสามารถทำได้ณขณะนั้นจะแต่งงานหรือจะลงทุนทำอะไรท่านก็คอยสนับสนุน ถึงแม้ยามที่เราเหนื่อยสุดๆหรือท้อสุดๆคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นร่มเงาหรือเป็นที่พักพิงให้เราได้เสมอ แม้วันนั้นอาจเป็นวันที่ท่านมีสังขารร่วงโรย แล้วไม่เหลืออะไรเลย หรือบางท่าน อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วด้วยซ้ำไป แต่ท่านก็ยังคงเป็นบุคคลที่รักและห่วงใยเรามากที่สุด ตราบ จนท่านสิ้นลมหายใจ ลมหายใจของเรา เพื่อใคร เวลาไม่มีเงิน คนแรกที่คิดถึงคือพ่อและแม่ แต่พอมีเงิน คนแรกที่คิดถึง คือแฟนและเพื่อน อยากได้รถคนแรกที่คิดถึงคือพ่อและแม่ แต่พอมีรถ คนแรกที่คิด จะไปรับ คือแฟนและเพื่อน ร้านอาหารหรูๆบรรยากาศคลาสสิกมีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน อาหารบนโต๊ะที่บ้านมีไว้สำหรับพ่อและแม่ โรงหนังห้างสรรพสินค้ามีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน ทีวีและสวนหน้าบ้าน มีไว้สำหรับพ่อและแม่ พ่อและแม่คิดบัญชีค่าใช้จ่ายก่อนนอนเพื่อความอยู่รอด ลูกนอนคุยโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตก่อนนอนเพื่อให้หลับฝันดี เวลาเรามีความสุขเรามักคิดถึง เพื่อน และแฟน เวลาเรามีความทุกข์ คนที่กังวลและเศร้าสลดใจคือพ่อและแม่ เวลาประสบความสำเร็จเรามักจะมองหาแฟนและเพื่อน เพื่อนัดฉลองเลี้ยงสังสรรค์ แต่คนที่ดีใจที่สุดคือพ่อและแม่ กลับกลายเป็นคนที่เรามองข้ามไป ลูกไปลื่นเลงตามโรงหนังเธคผับโต๊ะสนุก พ่อแม่กำลังทำงานหรือนอนหลับเก็บแรงไว้ทำงานหาเงิน เพื่อแลกกับความสุขของลูก อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆเวลาแต่งงานคนที่เป็นธุระหาสินสอดทองมั่นให้คือพ่อและแม่ ส่วนคนที่มีความสุขคือลูก พ่อแม่ตำหนิตักเตือนบางครั้งเต็มไปด้วยอารมณ์ เพื่อให้ลูกได้ดี แต่ลูกคิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ พูดนั้นเป็นแค่เรื่องไร้สาระ พ่อและแม่เป็นผู้ฟันฝ่าปัญหาพันประการเพื่อลูก แต่พอลูกมีปัญหา มาคิดได้แค่ท้อถอยหดหู่อยากตาย พ่อและแม่ คือผู้ปกป้องลูกจวบจน ชีวิต จะหาไม่ ขอบคุณ สุภักษินีศิลปวิทยาธร ขอบคุณหนังสือ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยณรงค์วงศ์ธีรทรัพย์ครับ